ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน Foundation Season 3 ตอนที่ 8 ในที่สุดเดอะมิวก็ได้เผชิญหน้ากับดร.เชลดอน ดร.เชลดอนก็เลยได้วิเคราะห์ข้อมูลของเดอะมิว และดร.เชลดอนก็ได้รู้ว่าเดอะมิวมาจากดาวรอสแซมดาวเกษตรกรรมของ Foundation ซึ่งดร.เชลดอนก็บอกเดอะมิวว่าดาวบ้านเกิดของดร.เชลดอนก็ไม่ได้ต่างอะไรจากดาวบ้านเกิดของเดอะมิวสักเท่าไหร่ดาวของดร.เชลดอนนั้นก็ทำการเพาะปลูกส่งส่วยให้กับจักรวรรดิวันไหนที่จักรวรรดิเพิ่มส่วยดร.เชลดอนก็จะโดนพ่อซ้อมระบายอารมณ์ ต่อจากนั้นเดอะมิวก็บอกดร.เชลดอนว่าไม่ต้องอ้อมค้อมเกลดอนิกอยู่ที่ไหนมีคนลือว่าคุณส่งเธอไปฝึกพลังจิตเอาไว้สู้กับผม พอดร.เชลดอนไม่พูดเดอะมิวก็ได้ใช้พลังจิตเข้าไปดูความคิดของดร.เชลดอน แต่ว่าเดอะมิวกลับไม่พบอะไรในนั้นเลยในหัวของดร.เชลดอนมันมีแต่ความว่างเปล่าดร.เชลดอนก็เลยบอกว่าในความมืดนายไม่มีทางหาอะไรเจอหรอกนายจะพยายามหามันยังไงนายก็จะไม่มีวันเจอ ต่อจากนั้นดร.เชลดอนก็สั่งให้เดอะวาวปล่อยสนามพลังออกมาเดอะมิวลอยขึ้นมาจากพื้นเลือดกำเดาของเขาไหล ต่อจากนั้นดร.เชลดอนก็สั่งให้หยุดสนามพลังและดร.เชลดอนก็พูดกับเดอะมิวว่านายน่ะมีความลับและฉันก็รู้ความลับของนายว่ามันคืออะไรบางทีนายอาจจะมีประโยชน์ต่อฉัน ว่าแล้วดร.เชลดอนก็หายเข้าไปในเดอะวาว ส่วนทางด้านเดย์ก็ถูกซันมาสเตอร์พาตัวมาพิพากษาตามธรรมเนียมโบราณของลัทธิบูชาหุ่นยนต์ ทันใดนั้นเมื่อการพิพากษาเดย์ได้เริ่มต้นขึ้นซันมาสเตอร์ก็ถามเดย์ว่าเมื่อ600 ปีก่อนเจ้าคือปีศาจที่สั่งให้ฆ่าคนของลัทธิบูชาหุ่นยนต์ใช่ไหม เดย์ก็ตอบว่าไม่ใช่คนที่สั่งฆ่าพวกแกเป็นคีออนที่เกิดก่อนฉันนายจะมาเหมารวมแบบนี้ไม่ได้ว่าฉันเป็นคนก่อน ซันมาสเตอร์ก็เลยตอบว่าพวกแกนะมันก็คือร่างโคลนร่างไหนมันก็เหมือนกันทั้งนั้น ต่อจากนั้นคนของลัทธิบูชาหุ่นยนต์ก็เข้ามารายล้อมเดย์ตาของคทาหุ่นยนต์ของซันมาสเตอร์มันก็เปล่งแสงเข้าที่ตาของเดย์มนุษย์เข่นฆ่าหุ่นยนต์ไล่ล่าล้างผลาญแยกส่วนจนหุ่นยนต์สูญพันธุ์หมดสิ้นพวกเราเฝ้ารอให้ถึงวันที่หวนคืนวันที่โหดร้ายและแสนจะทุกข์ยากจะได้หมดไป วันที่หุ่นยนต์ผู้ยิ่งใหญ่ดานิลพระผู้ไถ่บาปของพวกเราเธอจะกลับมานั่นคือพันธสัญญาวันที่พวกเรารอคอย เมื่อเดย์ได้ฟังบทสวดของลัทธิบูชาหุ่นยนต์เดย์ก็รู้สึกคุ้นๆเขาบอกกับซองว่าชื่อดานิลชื่อนี้มันก็คือชื่อเก่าของดีเมอร์เซล ต่อจากนั้นซันมาสเตอร์ก็ได้พิพากษาโทษให้กับเดย์โดยการส่งเดย์ลงไปยังชั้นใต้ดินให้อยู่อย่างไร้ศักดิ์ศรี แต่ทว่าเดย์ก็ลุกขึ้นมาเขาบอกว่าลงโทษเขาแบบนี้ไม่ได้ตอนนี้เขาอยากจะทำการไถ่โทษดานิลคนที่ลัทธิบูชาหุ่นยนต์กำลังพูดถึงอยู่นั้นเดย์รู้จักนางดีดานิลคนนั้นก็คือดีเมอร์เซลหุ่นรับใช้ที่อยู่เคียงข้างเดย์มาโดยตลอดเดย์อยากจะไถ่โทษโดยการปลดปล่อยดีเมอร์เซลให้เป็นอิสระ ต่อจากนั้นเดย์ก็เริ่มเล่าเรื่องของดีเมอร์เซลให้คนลัทธิบูชาหุ่นยนต์ได้ฟังว่าดีเมอร์เซลได้ร่วมสร้างจักรวรรดิไปพร้อมกับคีออนของพวกเขาทุกรุ่นดีเมอร์เซลสร้างความก้าวหน้าให้กับเทนทอสร้างสตาร์บิดสร้างวงแหวนแห่งเทนทอเธอทำให้จักรวรรดิยิ่งใหญ่ดีเมอร์เซลรับใช้จักรวรรดิมานานแสนนานและมันก็ถึงเวลาที่ดีเมอร์เซลจะต้องหลุดพ้นจากการเป็นทาสของคีออน ว่าแล้วคนของลัทธิบูชาหุ่นยนต์ก็เริ่มคอยตามเดย์เดย์ก็เริ่มฮัมเพลงกล่อมเด็กที่เดเมอร์เซลเคยฮัมเพลงกล่อมเขาให้หลับทันใดนั้นคาถาหุ่นยนต์ของซันมาสเตอร์มันก็ฮัมเพลงตามเพลงกล่อมเด็กเหมือนกับเดย์คือสัญญาณเพลงกล่อมเด็กของเดย์นั้นมันได้สอดประสานเข้ากับระบบของกะโหลกหุ่นยนต์ตัวนี้พอดี เดย์เมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็รู้ทันทีว่ากะโหลกหุ่นยนต์อันนี้มันกำลังตามหาหุ่นยนต์ตัวอื่นอยู่ ซันมาสเตอร์ไม่พอใจคำตอบของเดย์เขาก็เลยเปลี่ยนใจ จากที่จะส่งเดย์ไปยังชั้นใต้ดินเขาก็เลยจะประหารเดย์ให้ตายที่นี่ ส่วนทางด้านดีเมอร์เซลเธอได้กลับมาที่เทนทอเธอได้บอกกับดัตว่าดอนได้ตายไปแล้ว ดัตเมื่อรู้แบบนั้นเขาก็เสียใจมากๆเขาอยากจะให้ดอนอยู่ร่วมพิธีสลายร่างของเขาต่อจากนั้นพวกสภาแห่งดวงดาวพวกเขาก็ได้มาหาดัต Foundation ได้พ่ายแพ้ให้กับพวกเดอะมิวพวกเขาก็กำลังจะหาหนทาง ผู้นำของสภาแห่งดวงดาวก็เลยเสนอว่าพวกเขาอยากจะยกดาวเทนทอให้กับพวกเดอะมิวเพื่อหวังที่จะสงบศึกหลังจากที่เดอะมิวได้เทนทอไปแล้วพวกเราค่อยหาทางมาจัดการกับพวกเดอะมิวทีหลังก็ได้ ดัตเมื่อเขาฟังเช่นนั้นเขาก็ไม่ยอมไม่มีวันที่เขาจะส่งเทนทอให้กับพวกเดอะมิวอย่างเด็ดขาดพวกสภาแห่งดวงดาวก็เลยไม่พอใจอย่างไงพวกเราก็สู้กับพวกเดอะมิวไม่ได้วันนี้เราไม่ส่งเทนทอให้กับพวกเดอะมิววันหน้าพวกเดอะมิวก็มายึดเทนทอพวกเราจะย่อยยับยิ่งกว่าเก่า ส่วนทางด้านเกลเธอก็ได้กลับมาที่ดาวอิกนิสดาวที่ตั้งของ Foundation แห่งที่2เพื่อนๆครับ Foundation ถูกตั้งอยู่ที่หลายดวงดาวและที่เดอะมิวไปถล่มมานั้นแล้วก็ชนะมามันก็คือดาวนิวเทอร์มินัสซึ่งก็เป็นที่ตั้งของ Foundation ที่1แต่ทว่าที่ตั้งที่แท้จริงของ Foundation แห่งที่2มันก็คือดาวอิกนิสที่เกลกำลังอยู่ในตอนนี้ล่ะครับซึ่งทั้งเดอะมิวทั้งดีเมอร์เซลแล้วก็จักรวรรดิก็ต่างไม่รู้เลยว่าที่ตั้งที่แท้จริงของ Foundation แห่งที่2นั้นมันตั้งอยู่ที่ไหน ต่อจากนั้นเกลก็ได้มาบอกพาวเวอร์ชายหูหนวกคนสนิทของเธอว่าเธอจะไปช่วยพิษที่ดาวนิวเทอร์มินัสเกลพยายามติดต่อกับพิษแล้วแต่พิษก็ไม่ติดต่อกลับมา เกลก็เลยสั่งเสียกับพาวเวอร์ว่าหากเธอถูกพวกเดอะมิวจับเธอจะขอฆ่าตัวตาย และหลังจากนั้นก็ขอให้พาวเวอร์ช่วยอพยพประชาชนและผู้มีพลังจิตที่อยู่บนดาวอิกนิสย้ายดวงดาวไปเรื่อยๆอย่าอยู่ดาวเดิมซ้ำๆเพราะว่าเกลกลัวว่าเดอะมิวจะตามมาฆ่าทุกคน
It just pushes us further along a
ส่วนทางด้านดีเมอร์เซลหลังจากที่เธอรู้ว่าดอนได้ตายไปแล้วเธอก็เลยจะไปปลุกร่างโคลนออกมาจากแท้ง แต่ทว่าดัตก็ห้ามเอาไว้การปลุกร่างโคลนของดอนในตอนนี้มันไม่มีประโยชน์พวกเราเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนจักรวรรดิก็กำลังจะพังพินาศตามคำทำนายดัตก็เลยบอกความลับกับดีเมอร์เซลความลับที่แม้แต่ดีเมอร์เซลก็ยังไม่รู้ว่าดัตได้แอบสร้างอาวุธมหาปลัยขึ้นมาโนวาคูล่าระเบิดหลุมดำดัตจะใช้มันทำลายคนที่คิดร้ายกับจักรวรรดิ ดีเมอร์เซลก็เลยได้เล่าให้ดัตฟังว่าเกลดอนิกเป็นคนล่อลวงให้ดอนให้ออกไปตายแผนการของเกลไม่รู้ว่าดอนสมรู้ร่วมคิดไหม และเกลกับดร.เชลดอนก็แอบไปสร้าง Foundation แห่งที่2เป็นแผนสำรองพวกเขาเตรียมการเอาไว้แล้วหากจักรวรรดิล่มสลาย ดัตพอฟังคำพูดของดิเมเซลเขาก็เลยแค้นใจในเมื่อดร.เชลดอนยังมี Foundation แห่งที่2เป็นแผนสำรองพวกเราจักรวรรดิก็ต้องใช้โนวาคูล่าเป็นแผนสำรองเช่นเดียวกัน ดิเมเซลตอนนี้เหลือท่านกับข้าเพียง2คนเท่านั้นพวกเราต้องร่วมมือกันฝ่าฟันวิกฤตให้กับจักรวรรดิให้ได้ แต่ว่าทางด้านดอนนั้นเขายังไม่ตายเบต้าเมียของโทรันที่มาพร้อมกับพวกของเดอะมิวได้ช่วยชีวิตของดอนเอาไว้ดอนในสภาพขาแหลกเละคล้ายกับถูกเผาไหม้ดอนได้เล่าว่าหลังจากที่เขาหลุดเข้ามาในอวกาศเขาก็เคว้งคว้างอยู่หลายวันจนกระทั่งชุดอวกาศของดอนเริ่มหมดพลังงานแต่ทว่าเพื่อช่วยชีวิตของดอนชุดอวกาศที่กำลังพลังหมดมันเริ่มดูดพลังความร้อนจากร่างของดอนให้เปลี่ยนแปลงกลายไปเป็นพลังงานของชุดอวกาศ และต่อจากนั้นยานวิสเปอร์ของ Foundation ที่ถูกพวกเดอะมิวยึดมาก็จำผ่านมาทางนี้พอดีพวกมันได้ช่วยชีวิตของดอนเอาไว้และตอนนี้ดอนก็ไม่มั่นใจแล้วว่าเดอะมิวจะจัดการยังไงกับเขา ส่วนทางด้านดีเมอร์เซลเซเฟอร์ทาลิสที่มาพร้อมกับพวกสมาพันธ์แห่งดวงดาวเธอก็ได้มาเกลี้ยกล่อมดีเมอร์เซล ทาลิสได้ขอร้องให้ดีเมอร์เซล ยอมแพ้พวกเดอะมิวเธอยอมส่งเทนทอให้กับพวกเดอะมิวไปซึ่งนั่นมันน่าจะเป็นผลดีต่อดีเมอร์เซลหากจักรวรรดิคีออนล่มสลายนั่นหมายถึงการที่ดีเมอร์เซลจะหลุดพ้นจากการเป็นทาสไม่ต้องรับใช้พวกคีออนต่อไป หลังจากนั้นดีเมอร์เซลก็ย้ายมาอยู่ที่ดาวเทพีเทพธิดาของเธอก็ได้ ศาสนาลูมินิสของทาริสยังคงมีอำนาจอย่างแข็งแกร่ง และเมื่อถึงเวลาที่พวกเราพร้อม พวกเราค่อยย้อนกลับมาจัดการกับพวกเดอะมิวยุคสมัยของจักรพรรดิคีออนนั้นมันจบสิ้นไปแล้ว ท่านควรทำเพื่อตัวเองนะดีเมอร์เซล เมื่อดีเมอร์เซลได้ฟังทาริสพูดแบบนั้น เธอก็ไม่ยอมเชื่อ เธอจะอยู่ช่วยเหลือบัลลังก์ของคีออนจนกระทั่งตัวเธอเองตาย จักรวรรดิจะต้องไม่ล่มสลาย แม้เหลือเพียงแสงสว่างเพียงน้อยนิด ว่าแล้วดิเมอร์เซลก็ได้ถอดกำไลของเธอ ยื่นให้กับทาริส พร้อมกับดิเมอร์เซลได้สารภาพบาปว่า การกระทำต่อไปของเธอ มันจะเลวร้ายมหาศาล แต่ถึงมันจะเลวร้ายยังไง ดิเมอร์เซลเธอก็จำเป็นที่จะต้องทำว่าแล้วดิเมอร์เซลก็ลบความทรงจำของทาริส แล้วเธอก็ไล่ทาริสกลับไป ส่วนผู้นำของเดอะมิวมันก็รอเกลอย่างใจเย็น มันมั่นใจว่าเกลจะต้องมาช่วยพิษที่ดาวนิวเทอร์มินัสแน่นอน พร้อมทั้งเดอะมิวยังไปดูจิตของดอนว่า ดอนรู้เรื่องของเกลบ้างไหม ดอนไอ้จักรพรรดิตกบัลลังก์แกมันก็แค่ลูกไก่ในกำมือของฉัน ส่วนทางด้านเกล เธอก็ได้บุกมาที่ดาวนิวเทอร์มินัสเพื่อช่วยพิษจริงๆ โดยมีผู้ใช้พลังจิตลูกศิษย์ของเกลที่ตามมาช่วยเกลด้วย เกลได้หันหน้าไปมองที่เดอะวาว ด็อกเตอร์เชลดอนที่อยู่ในนั้น เขาจะยอมออกมาช่วยเธอไหม ส่วนทางด้านเดย์เขาก็กำลังจะถูกประหาร ซันมาสเตอร์ได้แอบดูข้อมูลความทรงจำของซอง ตอนนี้ซันมาสเตอร์รู้แล้วว่า เทพเจ้าหุ่นยนต์ตัวสุดท้ายที่พวกเขาบูชายังไม่ตาย ซันมาสเตอร์ก็เลยจะไปหาดีเมอร์เซล แต่ทว่าก่อนที่ซันมาสเตอร์จะไป เขาจะประหารเดย์ให้ได้ซะก่อน โทษฐานความชั่วของเดย์ เดย์จะถูกปล่อยจมลงสู่แหล่งน้ำที่โสมม จุลินทรีย์จะย่อยสลายร่างของเดย์จนเดย์ได้กลายไปเป็นอนุภาค และสุดท้ายเดย์ก็จะกลายไปเป็นอาหารของพวกเขา ว่าแล้วเดย์ก็ถูกปล่อยลงสู่บ่อน้ำแห่งความมืดมิด